สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ java thailand dot com นะครับวิดีโอ training Android Basic นะครับ ตอนที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งในเนื้อหาของตอนที่ เจ็ด นี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องราวการรับส่งค่านะครับ ระหว่าง Activity นะครับ โดยเราจะใช้ class intent นะครับของ Android นะครับ ในการรับส่งค่านะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆก็เปิดโปรแกรม Eclipse ขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับ เปิดโปรเจกต์เรานะครับ แล้วก็คลิกขวาที่แพ็กเกจนะครับ แล้วก็ new class ขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งคลาสนะครับ ผมตั้งชื่อว่า view แล้วกันนะครับ view นะครับ แล้วก็ extend extend activity นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็ import เข้ามานะครับ คลิกขวาเลือก source override implement method นะครับ แล้วก็จะ import on create เข้ามานะครับ method on create นะครับ on create on create นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ save นะครับ แล้วก็ไปเปิดไฟล์ Android Manifest ตรงนี้นะครับ <coughs> ให้เลือกที่แท็บ Application นะครับ เราจะทำการ add ตัว Activity ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ถ้าเรา add เข้ามามันจะ error แน่นอนนะครับ คลิก add นะครับ เลือก Activity นะครับ แล้วก็ browse หานะครับ Activity ที่เราเพิ่งสร้างเข้ามาใหม่ ตัวนี้มันกำลัง search อยู่นะครับ รอก่อน นี่ไงครับ view ที่เราสร้างขึ้นมาตะกี้นี่นะครับ แล้วก็คลิกแล้วก็ save เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการสร้าง Object นะครับ intent นะครับ intent intent ผมตั้งชื่อว่า obj in แล้วกันนะครับ ให้เมาส์ไปชี้ที่ intent นะครับ แล้วก็ import class เข้ามานะครับ ก็ this จุด obj in new new intent นะครับ ภายใน constructor นี้มันจะต้องใส่ค่า context นะครับ แล้วก็ตัว class ที่เราจะต้องการส่งค่าเข้าไปนะครับ ผมจะ context นี่มันก็คือ main นะครับ จุด this ก็คือตัวนี้นี่เอง context แล้วก็ส่ง class เข้าไปก็คือ view จุด class นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เรามาลองส่งค่าไปที่ view class กันนะครับ ตัวนี้ผมจะขอลบออกก่อนนะครับ เราก็ผมขอประกาศตัวแปรตัวนึงนะครับ string name นะครับ จักรพันธ์นะครับ เราก็อืม Start นะครับ S T A R T start activity นะครับ แล้วก็ใส่ตัว object intent เข้าไปนะครับ obj จุด in นะครับ เอา <laughs> elect สินี่จุด in นะครับ ถ้าเราอยากจะส่งค่าไปด้วยนะครับ เราก็พิมพ์ obj จุด เราใช้ this ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราขี้เกียจพิมพ์ <laughs> this แล้วก็จุดนะครับก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็จุด push extra ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น name ของมันนะครับ ผมตั้งชื่อว่า fname แล้วกันนะครับ value ก็คือตัวแปรนะครับ แล้วก็ส่ง name ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ไปที่หน้า view เลยนะครับ ไปไปรับแล้วก็ไป get ค่าที่หน้า view นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาสร้างตัวแปรนะครับ bundle นะครับ get data แล้วกันนะครับ ชื่อตัวแปรนะครับ เท่ากับ get in intent นะครับวงเล็บนะครับ แล้วก็จุด get extra นะครับ เราก็ประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ string f ผมผมประกาศเป็น first name แล้วกัน first name แล้วกันนะครับ first name เท่ากับ get in get data นะครับ จุด get string นะครับ แล้วก็เอาตัว name ของเราคือ f name ที่เราส่งมาใช่ไหมครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ โอเค ผมก็จะให้มันแสดงใน log นะครับ if ถ้า f I R S C first name ไม่เท่ากับ null นะครับ ก็ให้ขึ้น log นะครับ log จุด i แล้วกัน info นะครับ ผมเป็น status นะครับ ก็ my name my name is นะครับ แล้วก็เอาตัวแปรเข้ามาใส่นะครับ this มันจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันมันไม่ใช่ global <laughs> global ตัวแปร แล้วก็ต้องพิมพ์ first name นะครับแล้วก็ลองรันดูนะครับ รันเลย error หรือเปล่าเนาะ มี error โอ้ ตัวนี้ไม่ใช่ error นะครับ ตัวนี้เป็น นี่นะครับ info my name is จักรพันธ์นะครับ ถ้าเกิดมัน error อย่างนี้ก็แปลว่ามันไม่มีอะไรนะครับ มันก็เป็นแค่ มันไม่ได้เป็น error ที่แอปที่เราเขียนนะครับ มันเป็นที่ระบบระบบของตัว emulator หรือว่าของอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ แต่มันไม่ใช่เป็น error ที่แอปเราเขียนนะครับเพราะว่าผมก็เจอประจำนะครับ ก็นี่ครับ my name is จักรพันธ์นะครับ รับมาได้แล้วนะครับ ด้านไหนนะครับ จะ format ใหม่นะครับ ลองนะครับ ปึ๊บนะครับ ก็ ลองรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็นี่ครับ my name is จักรพันธ์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เรา จะให้มันเปลี่ยนหน้าไปที่หน้า activity หน้านี้ด้วยนะครับ เราก็ส่ง fname ไปด้วยนะครับ โดยเราส่ง string ไปนะครับ แล้วก็ get string get string ไปอยู่ในตัวแปร first name นะครับ แล้วก็ให้แสดง first name กับข้อความ นี้ผสมกันไปลงไปด้วยนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ โอเคครับ งั้นวิดีโอ สอน การส่ง ส่งค่ารับค่าครับ ระหว่าง activity นะครับ ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ